ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อหยังค่ะ
ครับ ชื่อหมุดครับ นายฮ้อยหมุด นายฮ้อยหมุด
ค่ะ
บ้านนาไฮใหญ่ครับ
ค่ะ
ตำบลเสนางคนิคม
ค่ะ
อำเภอเสนางครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับผม
ค่ะ ตัวนี้ชื่อหยังเนาะค่ะ
น้องน้ำหอมครับ
น้องน้ำหอม สูงเท่าใดค่ะ
150 บวกครับ
150 บวก
ครับผม
ครูนุชบ่ได้วัดเด้อค่ะ เพิ่นวัดเอง
สมป๋าปังนะครับ
ค่ะ สมป๋าปังไว้
ได้ 60 กว่ามื้อแล้วครับ
ค่ะ
ได้ 60 กว่ามื้อแล้ว
ค่ะ หางยาวเนาะ เพิ่นสายใดค่ะ
ลูกปานสุรินทร์ครับ
ลูกปานสุรินทร์
ลูกปานสุรินทร์
ค่ะ
อันนี้ลูก อันนี้
ผสมหลอดบ่ ลูกปานสุรินทร์
แม่นครับ อันนี้มีลูกชายเพิ่นครับ
ลูกชายเพิ่นชื่อหยัง มาแล้ว
อันนี้หรอ
<laughs> ลูกชายชื่อหยังค่ะ
ลูกชายชื่อบักบิ๊กครับ บักบิ๊ก
น้องบิ๊ก
บิ๊ก บิ๊ก
น้องบิ๊ก อายุเท่าใดล่ะ ลูกชายเพิ่น
อายุ 4 เดือน
อายุ 4 เดือน
ครับ
สูงเท่าใดค่ะ เพิ่นสูงเท่าใด
ลูกชายมั้งครับ
จ้ะ
ลูกชายนี่ประมาณ 119 18 19 นี่แหละครับ
แม่เพิ่นเท่าใดก็ 150 บ่
150 บวกครับ
150 บวก วัดเองอยู่บ่ค่ะ
วัดเองครับ
วัดเอง
แม่นครับ
สูง 150 บวก สูงตรงโหนกๆ โหนกๆ นั่นเนาะ เพิ่นอายุเท่าใดก็
อายุประมาณ 5 ปีเนี่ยครับ
ไอ้ลูกตัวแรกบ่ค่ะนี่
แม่นครับ ลูกตัวแรก
นี่ลูกตัวแรก ลูกเพิ่นสายใดเนาะ
ลูกเขาผสมมันพ่อบ้านนะครับ
พ่อบ้านๆ ก็โตใหญ่เนาะ
แต่ว่าก็ถือว่าให้ลูกดีนะครับ
ค่ะ
ถือว่าน้ำนมแม่ดีหลายเติบนะ
จ้า
ผมว่าการให้ลูก
ค่ะ
พ่อบ้านนั่น
สม
ให้มาซ้ำนี่ก็โอเคแล้วว่า
จ้ะ สมปังแปดริ้วไว้ ในท้อง
แปดริ้วจังสิห่วย สิบ่สูงบ่ใหญ่บ่
ยังบ่ซาวเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ซาว
ซาวเดี๋ยว 60 มื้อ
จ้ะ
แต่ว่าผ่านรอบเบิดล่ะ
ผ่านรอบหมดแล้ว ยังบ่ซาว เปิดบ่จ้า เปิดบ่
เปิด เปิดครับ
เปิด ยังบ่ซาวหรือเปิดหลังซาวแล้ว
อัน เปิดหลังซาวแล้ว
เปิดหลังซาวแล้วเท่าใดค่ะ
แม่นี่ แม่เนี่ยเปิดไว้ 500,000 ครับแม่
500,000 เนาะค่ะ แม่กับลูกบ่ หรือว่าแต่แม่
ลูกขายไปแล้วครับ
ฮะ อ๋อ นี่ขายไปแล้วแม่นบ่ตัวนี้
เพิ่นว่าน่ะไว้แล้ว
อ๋อ เพิ่นมาจองไว้แล้ว มาจำไว้แล้วตัวนี้
ครับ
อ๋อ ขายแต่แม่
ก็มาเอาครับ
เอาแต่แม่ 500,000 จ้า ตัวนี้เด้อ ปานสุรินทร์ ลูกปานสุรินทร์ 500,000 เพิ่นผสมหลอด มีใบ มีหลอดบ่ค่ะ
หลอดบ่มีครับ ซื้อนำอันฟาร์มเพิ่นมานะ
อ๋อค่ะ ซื้อมาจากไสค่ะ
ซื้อมาแต่ปทุมราชพุ่นนะครับ
จ้า ซื้อมาแต่ปทุมราช สูง 150 บวก วัดได้บ่ค่ะ
วัดได้ครับ
สิวัดได้บ่
ครับ
มีค่ะ นี่ เพิ่นจองมาแล้วเนาะ สองตัวนี่ อุ้ย ผู้บ่าวมาทุกโตบ่จ้ะ
ครับ ผู้บ่าว
ผู้บ่าวถืกจองแล้ว
นี่ ถืกจองแล้ว
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้นำกับว่าบ่ทัน แม่นให้ลูกดี
จ้ะ นี่ตัวใหญ่
ครับ ยาว
ใสจ้า แม่หยังเกาะ
ผึ้ง ผึ้ง
จำชื่อบ่ได้จักเทื่อ
อีเพิง อีเพิง
อีเพิง น้องเพิง น้องเพิง อ่ะ ขอวัดส่วนสูงหน่อยเด้อค่ะ น้องเพิง จังใดล่ะ สิวัดเองบ่จ้ะ วัดบ่เป็นเลย
เราจะเลื่อนนะครับ ผ่านรอบไปแล้ว ได้ 60 วัน
ได้ 60 วัน
แม่นครับ
สมหยังเกาะ
สมเก้าเจริญครับ
น้องเพิงนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ชื่อน้องผึ้งนะคะ น้องผึ้ง เดี๋ยวเอาจังใด เอาจังใด มันจัง
เอาขึ้นอีกบ่
เบิ่งจังใดให้มันตั้งฉาก เดี๋ยวนะ
อันนี้เนี่ย
ประมาณนี้แหละเนาะ
มันขาดต่อเฟืองมันอยู่
จ้ะ
โอเค
ประมาณ 140
ครับ
บวกลบ
ครับ 140 บ่ขาดบ่เกิน
บวกลบ <laughs> จะประมาณนี้ล่ะ
ครับ
จ้ะ แม่ผึ้งอายุเท่าไหร่แล้ว
ได้ 6 ปีแล้วครับ
อ๋อ แม่ผึ้ง 6 ปีแล้ว ลูกในท้องเก้าเจริญนี่
ลูกในท้องเก้าเจริญครับ
ลูกที่เท่าใด
ลูกที่สี่ครับ
ลูกที่สี่ 6 ปี คือจะ 7 ปีแล้วเนาะ 6 ปี
6 ปีกว่า
6 ปีกว่า
ครับ
จ้า เพิ่นสายใดของเพิ่นน่ะ พื้นบ้านบ่
แม่น แม่น แม่นครับ แต่ว่าหั่นส่งลูก
ส่งลูกเนาะ ใส่ลูกเพิ่น
นี่
เบิ่งหางเพิ่นติล่ะ หางลาม
เบิ่งนมเลยครับ เบิ่งนมโลด
จ้า
มันนมดี ส่งลูกดี ใส่ เบิ่งเต้านมเลยครับนี่
เต้านม นี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นคือไห้ล่ะ อ๋อ ลูกเพิ่นกับพื้นบ้านแม่นบ่ค่ะ
ลูกเพิ่นเป็นลูกนำโชคครับ
อ๋อ ลูกนำโชค สูงเท่าใดนี่ คือสูงแท้
120 ครับ
สูงร้อย
สูง 120 ควายได้ 5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่า สูง 120
ครับ
จ้า เปิดเท่าใด จองแล้วนี่ ลูกเพิ่นน่ะถูกจองแล้ว
ถูกจองเบิดแล้วครับ
จ้า เหลือแต่เพิ่นนี่เนาะ
เหลือแต่แม่นี่ สมเก้าเจริญ ผ่านรอบเจ้าบ้านในตัวท้องนะครับ
จ้า เปิดเท่าใดเนาะ
มีคนมาให้แล้วเด้อครับ 250,000
250,000 เพิ่นให้แล้ว 250,000
250,000
จ้า
เพราะว่าแม่นี่มันให้ลูกดี
ค่ะ
มันให้ลูก 153
ส่งลูก
มันให้ความสูง 153 เบิดคู่โต บ้านนี้ตัวหนึ่งนั่นมีอันคู่อยู่แถวบ้านนี่ล่ะ
จ้า
เพิ่นขายไปทางบุรีรัมย์
จ้า
เพิ่นขายไปมัน 400,000 กว่าอยู่บ่ คู่มื้อนี่ เพราะว่าสมอัน สมเพชรอุดรไว้นะครับ
ค่ะ
บ้านนี้ขายไปบุรีรัมย์ เดี๋ยวนี้เขาให้ล้านหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ได้ยินข่าวมาว่าเพิ่น จ้า บ่ขายนะครับ
แม่
ลูกสาวเพิ่น
ค่ะ เบิ่งควายต้องเบิ่งลูกเนาะ
แม่นครับ ต้องเบิ่งลูก
ค่ะ แม่ต้องเบิ่งลูกนี่ ลูกเพิ่นนี่
การให้ลูกดีนะครับ
ค่ะ เขามาให้ 25 ยังบ่เอา
ยังบ่เอาอยู่
ยังบ่เอา
ใกล้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ค่ะ ใกล้แล้ว 25 นี่ใกล้แล้ว
ใกล้สิได้กันแล้ว
จ้า ยังบ่เอาก็มาคุยเบิ่งเนาะ บอกเบอร์โทรใหม่แน่ค่ะ
083
083
373
373
0580
0580 ในห้อยมุด
ในห้อยมุด
มุดนี่หยัง มุดนี่หยัง สมุดบ่
มุด หอหีบ มอม้า สรุ
อ้าว หมอ มุดซื่อๆ นี่
แม่นครับ ในห้อยมุดนี่นะ
จ้า
ครับ
ทั้งลูกนำโชค นี่ลูกเพิ่นนี่
แม่นครับ ลูกนำโชค
จ้า ลูกเพิ่นข้างในเก้าเจริญ
สูงยาวพร้อม
จ้า
อันนี้เป็นหลานปานสุรินทร์ครับ
อ๋อ หลานปานสุรินทร์
แม่นครับ เป็นหลานปานสุรินทร์
ไอ้ลูกนำโชคบ่
แม่น
มีใบมีหลอด
มี มี
โชคนี่เป็นลูกของปานสุรินทร์
แม่นครับ
อ๋อ เพิ่นก็เลยเป็นหลานปานสุรินทร์จ้า
เป็นหลานครับ
สูงประมาณ 140 140
140 ท้องเก้าเจริญ
ค่ะ 25 ยังได้ 2 เดือน
ได้ 60 กว่ามื้อแล้วครับ
จ้า เพิ่นจะเซาอยู่เด้อค่ะเซาชัวร์ๆ
แม่นครับ
แล้วเพิ่นก็จังมาคุยกัน จ้า
หมอเพิ่นบ่ได้ว่างอยู่
จ้า
ไปโทรหาเพิ่น เพิ่นมา
ค่ะ เซาแล้วก็จังว่า แต่ว่าว่าได้เลย
แต่ว่าคิดว่า
คิดว่าผ่านรอบติดแน่ๆ เบิ่งหาง เบิ่งหาง
หางยาว
หางยาว หางลาว
ให้ลูกเกินโต
เบิ่ง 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 เบิ่งหางเด้อค่ะ นี่หาง
ให้นุ่มดีพร้อม
เล็บ
หางยาวว่าอุดรเนาะครับ
เล็บ เล็บก็แม่นค่ะ
เล็บก็หนาดี
เล็บก็
เล็บหนาหนาหนา
ขีดเข้าเจ็บ
โอ้ จ้า เชื่องครับ เชื่องแม่น ลูกมันจะโตที่
ค่ะ ส่งลูก
แม่พันธุ์ส่ง
พื้นบ้าน พื้นบ้าน จ้า ไปวัดส้นสูงตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ มัดเพิ่นไว้อยู่บ่คะ ได้มัดไว้อยู่บ่
มัดไว้อยู่ครับ
อ๋อ มัดไว้อยู่
บ่ชนเหรอ
บ่ค่ะ เอ๊ะ นึกว่าบ่ได้มัด นึกว่าอิสระเสรี
เพราะว่ามัน
จ้ะ มาเบิ่งเพิ่น แม่นี่เพิ่นก็หน้าตาดีเนาะ หน้าตาดี เพิ่นว่าสูง 150 มันก็บ่แน่นอนเด้อค่ะ ความสูง เพราะว่านี่เพิ่นเหยียบโนน
มันเหยียบเฟืองนะ มันระเบิดนะ
เพิ่นเหยียบโนน โอ้ บ่ถึง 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 150 บ่ถึงค่ะ ขนาดเหยียบใต้เท้า เดี๋ยว
ผมเหยียบเฟือง
เหยียบ
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
อย่ามาดม อย่ามาดมเด้อค่ะ นี่เอาพอดีเท้าเพิ่นน่ะ บ่น่าถึง น่าจะ 147 จ้ะ อ่ะ อย่าเชื่อเด้อค่ะ คุณนุชว่า มั่นใจแล้วว่าตัวเองวัดแบบมั่นใจมากๆ
เหยียบ เหยียบ เหยียบครับ เหยียบเหยียบนั้นลง
ก็ยัง เหยียบ เหยียบมันก็ยังบ่อันนั้นอยู่ มันบิด มันบิดนี่บ่ได้ค่ะ มันจะเกิน มันบิดบ่ได้ สูงบ่ถึง 150 เด้อค่ะ บ่ถึงแต่เกือบถึง
119 เนาะ
จ้า
19 150 เอง
ก็ประมาณนี้ล่ะ เบิ่งเอาค่ะ เบิ่งเอา ไปเกือบ 150 นี่ล่ะ นี่ล่ะ ประมาณเอา เกือบถึง เกือบถึงอยู่ แต่ว่าบ่มั่นใจเด้อค่ะ เพราะว่าข้างล่างนี่ นี่ ข้างล่างเป็นจังซี่
มันเหยียบเฟือง
จ้า แต่บ่ถึงดอก บ่ถึง 150 ดอก แต่เกือบถึง
แต่ว่าอนาคตนี่ถึงแน่นอน เพราะว่ามันหกลูกแรกนะครับ
อ๋อ ลูกแรก
แม่นครับ
จ้า
ลูกแรก
จ้า ประมาณนี้ละ 145 ขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอน แต่ว่าบ่ฮู้เท่าใด อาจจะ 150 ก็ได้เด้อค่ะ กะไผอยากซื้อควายโตละ 500,000 ก็มาต้องมาวัดเนาะค่ะเนาะ มาวัดเอาเอง มาเบิ่งเอาเอง ตลับเมตรมาพร้อม
ลูกปานสิหูใหญ่บ่ครับ
ค่ะ ใส่เบิ่ง อุ้ย แม่นอยู่ แม่นอยู่
เบิ่งหูมันที่ละ
หูใหญ่เนาะ
ว่ามันหัว
ค่ะ
มันงัวพันธุ์เอาโลด
หางเพิ่นก็พอดี พอดี เพิ่นก็งามเนาะ
ปากใหญ่
หน้าตาดี
ต้นโตก็ยาวนะครับ
จ้า
ต้นโตยาวดี
จ้า
เบิ่งเอิกเผา
ค่ะ เอิกบักพร้าว เอิกบักพร้าว
อันทายเต้านมนะครับ นมงามงาม
บ่จ้า
มึงเต้านมเพิ่นเนี่ย
นี่เด้อ
นมเพิ่นดี
เต้านมมีจักเต้า
สี่ สี่ครับ
สี่เต้า เต้านมก็งาม อ่างใหญ่
อ่างใหญ่ยาว
จ้า ส่งลูกอยู่บ่
ส่งลูกครับ นี่ ขย้อนพรบ้าน
ลูกแรกบ่นี่
แม่นครับ ลูก
อ๋อ นี่ลูกแรกเด้อ เพิ่นอายุจักขวบก็ลืมแล้ว
ได้ 4 เดือนนี่แหละครับ
จ้า ลูก 4 เดือน
แล้วนมแม่เพิ่นดีนะ
จ้ะ ลูกพื้นบ้านเด้อ นี่มีคนจองแล้ว
คนจอง
แม่เพิ่นใหญ่
เพิ่นพ่อพันธุ์นะ
จ้ะ แม่เพิ่นใหญ่ ไอ้ต่อรองได้บ่ค่ะ
ต่อรองได้นิดนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยเด้อค่ะ อย่าต่อรองหลาย ได้นิดหน่อย เบิ่งรอบๆ เบิ่งย้อนแสง
ยาว ลำตัวยาว
จ้ะ
ใบหูใหญ่
จ้ะ
เอิกพร้าวเข่งจริง นมก็งาม
จ้ะ เว้าเองโลดเด้อค่ะ
นมก็งาม เล็บ เบิ่งเล็บครับ เล็บ เล็บก็
อ่ะ เล็บก็กีบ จีบ แจบ แจบ
ถึงลักษณะเบิดครับ
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำ สองอ่อง
ค่ะ ถ่ายก็เต็มนะ
ขวัญก็จับสวงพร้อม
ใช่ค่ะ
ขวัญเหล่าแตก โบราณเพิ่นว่า
ขวัญเหล่าแตก
ถ้าพ่อว่าขวัญเหล่าแตก อึดอยากอึดกินก็เฮ็ดนาปีนั่น
บ่เห็น
ถ้าผู้เฒ่าว่านั่น
ขวัญเหล่าแตก
ขวัญจับสวงเห็นบ่
ขวัญจับสวง
นั่นแหละครับ
เนาะ
โบราณว่าอึดอยากอึดกินเฮ็ดนา
อ่างไง แม่น้ำหอม แม่น้ำหอมสายปานสุรินทร์
ครับ ลูก
ลูกปังแปดริ้วอยู่ในท้อง ยังบ่เซา
แม่นครับ
เพิ่นจะปล่อยตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะเอิ้นหมอมาเซาเด้อค่ะ ได้ 60 กว่ามื้อแล้ว 60 กว่าวัน มีลูก นี่ลูกเพิ่น โตบักใหญ่เลย
ลูกพ่อบ้านครับ
ลูกพ่อบ้านๆ เด้อนี่ 4 เดือน 4 เดือนเด้อค่ะนี่ 4 เดือนนี่เพิ่นจองแล้วนี่ เพิ่นจองแล้วเฮ็ดจังใดค่ะ นี่
อันนี้เพิ่น
ถ้าเพิ่นแยกกันตอนใดเพิ่นแยกได้แล้วบ่
แยกเดือนพฤษภาครับ
ก็จะเลี้ยงนำกันก่อนแม่นบ่ค่ะ
เลี้ยงกันก่อน
ค่ะ ค่ะ งามงาม เบิ่งไกลๆ โตบึ้มเลยสองโตนี่
เบิ่งใกล้ๆ แฮงเป็นตะเบิ่งครับ มันเต็ม
ค่ะ
กล้วยตัวนี้
เต็มเนาะ
ครับ
จ้ะ แม่น้ำหอม ท้องปังแปดริ้ว แม่น้ำหอม มีใบมีหลอดครบ จ้ะ โคนหาง เบิ่งไกลๆ โคนหาง
หางยาว
จ้ะ
ว่าเป็นหางม้า
หางตึ๊ดตึ๊ด อุ้ย เบิ่งเอาเด้อค่ะ ครูนุชก็เบิ่งบ่เป็นเด้อ เบิ่งเอาเอง เบิ่ง
ลำตัวยาว
จ้ะ
ตัวยาวดี
จ้ะ ยาวเท่าใดเนาะ
วัดเบิ่งได้บ่ครับ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะ วัดบ่เป็น วัดตรงขาหน้าจนถึงโคนหางบ่
แม่นครับ วัดอยู่
เอามือไผจับให้ ยาวอยู่ค่ะ ยาว ค่ะ ยาวอยู่ <laughs> ได้มาจับให้ ขาหนาบ่
จากหนาวแม่นบ่
ค่ะบ่แม่นขาหนาบ่ความยาว ไอ้ตรง บ่หูค่ะ นึกว่าขาหนาขึ้นมาจากความสูงมาวัด จนกระทั่งถึงหางน่ะนะ ถึงโคนหางท้าย ว่ามีหยังแล้วค่ะเห็นในรูปอยู่ เพิ่นงามอยู่ ตัวจริงแห่งงาม ใครอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเอง ต้องเบิ่งตัวจริงเด้อค่ะ โอ้ยห้องไห้ละเจ็บ
140ครับ
อืม
จากขาหนาไปท้าย
อืม
140
ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าความลึกล่ะ เพิ่นสูงร้อย
สูง 149บวก
อืม จ้ะแสดงว่า ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ
เครื่องครับที่หาเก่งเก่ง
เชื่องเชื่องค่ะ ให้เบิ่งนานๆ ให้ชมความงามเพิ่นนานๆอยากเบิ่งหยังอีกเนาะคอมเมนต์มาเด้อควายน่ะอยากเบิ่งหยังอีก
คือเบิ่งปากใหญ่
ค่ะเบิ่งฟันเบิ่งฟันเพิ่น
ปากใหญ่
เบิ่งฟันจ้าฟันหยังนี่ฟันแท้
ฟันอันคู่ที่สองครับขึ้
คู่ที่สองขึ้นแล้ว
นหัวกระเพียงนะครับ
จ้า จ้า
ฟันสองคู่
อืมจ้า
ฟันสองคู่
อืม หน้าผากหน้าผาก
ใบ ปากก็งาม
หน้าผากก็งามเขาก็งามค่ะ
เขาก็งาม เขาตกใส่กับต้นตูครับเป็นหูก็ใหญ่หูใบหู
จ้า อืม จ้า อายุเท่าใดก็ห้าสอง
อัน อายุประมาณ นี่ละประมาณ
ฟันคู่ที่สองขึ้น
4 ปีกว่านี่แหละครับ
4 ปีกว่าเนาะค่ะเนาะของ
4 ปีกว่า
อืม จ้า อ้าวพอใจแล้วนะพอใจแล้วดูความงามตาโลบอ
ตาบ่รู้
ตาบโลแต่หูใหญ่เลยตาเยียว
ตาเยี่ยวครับ ก็เอิ้นตาเอื้อนตาเยี่ยวนี่
จ้า
โอ้ยตาเยี่ยว
หูใหญ่เลยหูใหญ่
ตาเยี่ยวตาเยี่ยว
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนายฮ้อยหมดนะคะ
ครับครับครับผมครับ